อ่ะใครดูแล้วนะครับ
อืม
The Greatest Night Pop นะครับสารคดีทาง Netflix นะครับมาพูดคุยกันชอบไม่น่าจะมีใครไม่ชอบแหละ
เฮ้ย ปกสวยว่ะ
สวยมากครับสวยมาก
อืมปกสวย เดี๋ยวนะ
สวยมาก
สักครู่ครับ
The Greatest Night Pop นะครับใครที่เป็นสายสื่อสายดนตรีเขาพูดถึงกันหมดแล้วผมก็เพิ่งจะรู้เอ่อแปดสิบเนี่ยคุณสุทธิชัยหยุ่นยังจัดอยู่เลยเห็นไหมทำไมเราจะจัดไม่ได้นี่นะฮะนี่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 คือ
อืม
The Greatest Night Pop นะครับง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นปกก็รู้แล้วด้านซ้ายเราเห็น Michael Jackson ด้านขวาเราเห็น Lionel Richie ด้านบนซ้ายสุดเราเห็น Stevie Wonder ลงจาก Stevie Wonder มานั่นคือ Bruce Springsteen ตรงกลางต่อจาก Bruce Springsteen คือ Cyndi Lauper ตรงกลางต่อจาก Stevie Wonder คือเอ่อ Tina Turner โอ้เห็นแค่นี้รู้เลยฮะมันคือเบื้องหลังการบันทึกเสียงเพลง We Are the World ผมว่า We Are the World อ่ะเป็นเพลงที่เอาจริงๆไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักนะอย่างน้อยก็น่าจะเคยผ่านหูเคยได้ยินมาบ้างแหละครับแล้วก็ทุกคนจะจำได้ว่า We Are the World เนี่ยเป็นเพลงที่เหมือนจะเป็นต้นกำเนิดแห่งการแต่งเพลงมาเพื่อการกุศลและเอานักร้องดังๆจำนวนมากมาสลับกันร้องนะครับพอ We Are the World ดังเนี่ยเราจะเห็นว่าหลังจากนั้นมีโปรเจกต์ที่คล้ายๆอย่างเงี้ยออกมาเต็มเลยนะครับเอาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยบ้านเราก็มีเพลงนึงแหละที่คุณแอดคาราบาวคุณอัศนีโชติกุลทำร่วมกันแล้วก็กลายเป็นกลายเป็นเหมือนเหมือนกับ We Are the World ของไทยชีวิตสัมพันธ์อ่าชีวิตสัมพันธ์นี่โครงสร้าง We Are the World เลยครับดังนั้นอันนี้คือโปรเจกต์แห่งประวัติศาสตร์อันหนึ่งถ้าใครอยากฟัง We Are the World เนี่ยง่ายๆเรา search เข้าไปใน YouTube ครับเราก็เขียนเนี่ย We Are the World เนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่เป็นภาพเหมือนกับมิวสิกวิดีโอของเพลงเพลงนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับเราก็จะเห็นหน้านักร้องแต่ละคนเนี่ยทยอยทยอยกันมาร้องแต่ละท่อนแต่ละท่อนของเพลงสลับไม่ไม่ได้สลับร้องต่อกันไปเรื่อยๆแล้วก็โอ้โหเป็นนักร้องระดับ A-list โด่งดังมากๆตอนดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยผมดูบ่อยนะครับนานๆทีก็จะกลับมาดูมันทีหนึ่งนานๆก็จะกลับมาดูมันทีหนึ่งเพราะว่ารู้สึกประทับใจดูนักนักร้องดังๆมันเยอะครับมีหมดเลยนะมีทั้ง Bob Dylan มีบรูซสปริงทีนมีทีน่าเทอร์เนอร์มีไมเคิลแจ็คสันเจเน็ตแจ็คสันเอ่อ Stevie Wonder ซินดี้โลเปอร์เยอะไปหมดครับเยอะไปหมดมีมีกระทั่งสายคันทรีก็มาร้องกับเขาด้วยนะครับแล้วก็มีไอ้ conductor เป็นเป็น composer คนหลักที่เป็นคนดูแลโปรเจกต์ทั้งหมดคือ Quincy Jones Quincy Jones ก็เป็นตำนานวงการเพลงแหละครับเราดูแล้วก็ตื่นเต้นกับการเห็นนักแสดงนักร้องชื่อดังแห่งยุคสมัยเต็มไปหมดแบบนี้นะครับอยู่ในจอเดียวกันซึ่งเมื่อก่อนเนอะย้อนไปสมัยนั้นเขาก็ไม่มีเทคโนโลยีทำแบบปัจจุบันน่ะคือเขาไม่สามารถแบบไปแยกๆกันอัดได้ครับเขาต้องมารวมกันอัดแบบนี้แต่เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ทันนึกหรอกครับว่าเอ๊ะวันที่เขาอัดมันจะวุ่นวายหรือเปล่าแล้วก็ มันเป็นโปรเจกต์พิเศษแหละ แล้วก็เขาทำร่วมๆกัน มันก็ ก็ ก็นัดกันมาละมั้ง เราไม่เคย ผมไม่เคยอ่านฮะว่าเบื้องหลังมันมีอะไรสลับซับซ้อนแค่ไหน จนมันมีสารคดีเนี่ย ตัวนี้ออกมา มันยาวเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ ผมก็สงสัยว่าเบื้องหลังการบันทึกเสียงเพลง We Are the World เพลงเดียวเนี่ย มันจะกลายเป็นสารคดีเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย เขามีอะไรเล่านักหนาเหรอ แต่โอเคไม่เป็นไร เรารู้จักเพลงนี้ เราชอบเพลงนี้ ก็อยากรู้แหละเขาจะเล่าอะไร ตัวสารคดีเนี่ยพาเราย้อนกลับไปตั้งแต่ตั้งต้นของโปรเจกต์นี้เลยครับ ตั้งต้นโปรเจกต์นี้คืออะไร ตั้งต้นโปรเจกต์นี้ก็คือ คนเขาอยาก มี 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 ผมจำชื่อโปรดิวเซอร์ไม่ได้เลย แต่ว่ามีคนตั้งโปรเจกต์มาแล้วคิดว่าอยากจะทำเพลงเพื่อระดมทุนช่วยเหลือความสภาวะความอดอยากที่แอฟริกา เป็นแรงบันดาลใจที่มาต่อจากคอนเสิร์ต Live Aid นะครับ Live Aid เนี่ยตอนนั้นบ๊อบเกลดอฟมั้งเป็นคนทำ แล้วก็เขาบอกว่าโอ้ยบ๊อบเกลดอฟทำแล้วสำเร็จมาก เราสานต่อไอเดียนั้นดีกว่า ด้วยการทำเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งเพื่อให้ศิลปินได้จำนวนมากมาร่วมกันร้อง แล้วก็เราจะใช้เพลงเนี่ยเป็นตัวนำในการระดมทุนเพื่อไปช่วยเหลือสภาวะความอดอยากที่เอธิโอเปียอะไรพวกนั้นเขาอดอยากมากนะครับ ก็มีการเอาภาพเหล่านั้นมาให้ดู คนที่เป็นแกนในการเล่าเรื่องของสารคดีตัวนี้เนี่ยคือคนที่เขียนเพลงเพลงนี้ นั่นก็คือ Lionel Richie Lionel Richie ก็อยู่ตรงกลางๆแหละครับ ที่เป็นคนผิวดำ จมูกใหญ่ๆ หน้าเหมือนพี่โน้ตเชิญยิ้มนั่นนะครับ <laughs> หนังก็เริ่มต้นด้วยการเอา Lionel Richie ตัวจริงณปัจจุบันครับ มานั่งเลย แล้ว Lionel Richie ก็เล่าให้เราฟังว่า โปรเจกต์ We Are the World เนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นเนี่ย พอแกได้รับโจทย์มาว่าก็ต้องทำอย่างเงี้ย ต้องแต่งเพลงเพลงเนี่ย แกทำอะไร แล้วก็แล้วก็ไล่ไล่ลำดับเรื่องราวไปเรื่อยๆครับ เอ่อ ผม ผมเล่าให้ฟังตอนต้นนิดเดียวก็แล้วกัน เพื่อดึงดูดความน่าสนใจเผื่อใครยังไม่รู้จัก ไม่ได้รู้จักเพลงนี้หรือไม่ได้อินอะไรมากมาย จะรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เขาเริ่มต้นจากการบอกอย่างนี้เลยครับ แล้ว Lionel Richie บอกว่า ถ้าจะทำโปรเจกต์แบบนี้นะ โจทย์มันคือใช้นักร้องดังเยอะๆ โอ้โห ตัวเขาคนเดียวไม่ไหว ไม่ใช่แต่งไม่ได้นะ Lionel Richie บอกเขาแต่งได้ แต่ว่ามันต้องมีโปรดิวเซอร์ที่ ที่เป็นคนที่ทุกคนจะยอมมาเล่นด้วยเออ ทุกคนจะยอมมาทำงานด้วย เพราะว่างานนี้ไม่ได้จ้าง เป็นงานการกุศล เขาก็เลยติดต่อ Quincy Jones ครับ Quincy Jones ก็โอ้โหทำงานมาตั้งแต่สมัยโมทาวน์แล้วครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับศิลปินดังจำนวนมาก ไมเคิล แจ็คสันอะไรพวกเนี้ย Quincy Jones ทำมาด้วยทำมาด้วยหมดครับ Quincy Jones เอาด้วย พอ Quincy Jones เอาด้วยเนี่ยไม่ยากละ เพราะว่า Quincy Jones บอก Lionel Richie ทันทีว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเจอไมเคิล เดี๋ยวคุยกับไมเคิลให้ ถ้ามีไมเคิลเข้ามาอีกคนนะ สบาย แล้ว Lionel Richie ก็รู้สึกขึ้นมาเหมือนกันว่า ต้องมีอีกคนหนึ่งที่จะตั้งต้นโปรเจกต์นี้ได้ ใช่ อัจฉริยะแห่งยุคสมัย Stevie Wonder เราต้องมี Stevie Wonder ได้ มันถึงจะสมบูรณ์ ดังนั้นโปรเจกต์ไอ้เพลง We Are the World เนี่ยตั้งต้นด้วย สี่ เสาที่แข็งแรงมากฮะ Lionel Richie Quincy Jones Stevie Wonder แล้วก็ Michael Jackson แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวการไปร่วมกันแต่งแล้วครับ ตอนแรกอ่ะไอ้ Lionel Richie อ่ะเขาจะให้ Stevie Wonder มาช่วยแต่ง แต่ก็โทรไปเนี่ย Stevie Wonder ไม่รับโทรศัพท์สักทีครับ แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้ เขาก็เลยคุยกันว่างั้นเราไปแต่งกับไมเคิลกันแล้วกัน เดี๋ยวให้ไมเคิลช่วยกันแต่งแต่งเนื้อ แล้วก็ทำนองทั้งหมด ไอ้ Lionel Richie ไปอยู่ที่บ้านไมเคิลแจ็คสันแล้วก็แต่งกันครับ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวเนี่ยเรื่องของการแต่ง แล้วเขาเล่ารายละเอียดเยอะนะครับ รายละเอียดเช่นอะไร เช่น Lionel Richie บอกว่าไปบ้านไมเคิลอ่ะ แต่งแต่งเพลงอยู่นะ เขาได้ยินเสียงแบบ ไอ้ Lionel Richie เสียงอะไรวะ มีคนแบบ แล้วก็อยู่ในห้องเป็นเป็นห้องนะครับ ห้องทำงานไมเคิลแจ็คสันน่ะ แล้วไมเคิลแจ็คสันก็เดินมาอ่าอยู่นี่เอง หาอยู่ตั้งหลายวัน ก็ว่ามันหายไปไหน เนี่ยแล้วเนลพอเราร้องเพลงกันเนี่ย เขาเลยออกมาเห็นไหม งูครับ แม่งเป็นงูหลามตัวใหญ่ๆ <laughs> แล้ว Lionel Richie ก็บอกว่าสักพักก็จะได้ยินเสียงบ้าๆบอๆอยู่ในครัว เขาถามไมไอ้ไมกี้เสียงอะไรอ่ะ เหมือนคนทะเลาะกัน อ๋อ นกกับตัวอะไรสักอย่างกับลิงมั้งมันทะเลาะกันอะไร ก็เป็นความวุ่นวายในบ้านไมเคิลแจ็คสันนะครับ จนจนรวบรวมแล้วก็เขียนเนื้อเพลง เขียนทำนองแล้วก็คำร้องเพลงนี้ออกมาได้ หลังจากอันนี้แหละคือแค่ต้นของเรื่องราวในสารคดี แต่สาระสำคัญของสารคดีตัวนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันอยู่ในวันบันทึกเสียงครับ อันนี้แหละเราไม่เคยสำเนียกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก กับวันวันที่จะรวมศิลปินระดับเนี่ย คือณวันนั้นเนี่ยไอ้ทุกคนที่อยู่ใน We Are the World เนี่ย คือดังระดับท็อปของโลกทั้งนั้นนะครับ มันจะมารวมอยู่ในวันเดียวกัน มันมีหลายเงื่อนไขหนึ่งคือ ทุกคนจะมารวมอยู่ในวันเดียวกันเนี่ย นัดยังไง มันจะไปนัดวันไหน ทุกคนถึงจะว่างตรงกันน่ะคือเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตเขาทำงานเขามีตารางแบบแน่นทุกวันนะครับ ไอ้เรื่องหาวันตรงกันก็ยากแล้ว อันดับสองก็คืออันนี้Quincy Jones บอกว่า คุณคุณไปเอาคนอีโก้ขนาดนี้นะ super ego แบบซุปอีโก้สุดๆเนี่ยสามสิบกว่าคนมาอยู่ในห้องเดียวกันนะ ตายทำยังไงมันถึงทำงานด้วยกันได้ แล้วทำงานภายใต้เวลาจำกัดด้วย แล้วมันจำกัดมากจริง ๆ นะครับ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะ ผมว่าอันนี้spoil ได้ เวลาที่เป็นกำหนดการเนี่ยมันถูกขีดแบบชัดเจนครับ ว่ามันต้องบันทึกเสียงวันไหน เพราะว่าเขาหาวันไม่ได้ ที่นักร้องทุกคนที่เขาติดต่อไปแล้ว say yes ว่าจะร่วมโปรเจกต์เนี่ย ว่างตรงกันแล้วจะอยู่ในที่ที่เดียวกัน อเมริกามันกว้างแล้วทุกคนก็อยู่รัฐต่าง ๆ อะไรแบบเนี้ยวันไหนว่าทุกคนถึงจะมารวมกันอยู่ที่เนี่ยที่เดียวกันได้เขามีวันเดียวครับ ก็คือวันที่จะมีการประกาศรางวัล American Music Award ทุกคนที่จะอยู่ในเพลงอ่ะจะอยู่ในนั้น จะอยู่ในงานคืนนั้น ซึ่ง Lionel Richie จะเป็นพิธีกร เขาก็เลยขีดทีมงานก็เลยขีดเลยครับว่างั้นเราต้องบันทึกเสียงกันคืนนั้น ประกาศรางวัลเสร็จก็ต้อนแม่งหมดเนี่ย <laughs> ก็ไปสตูดิโอแล้วก็ไปร้องกันอัดให้มันเสร็จทีเดียว ถ้าเกิดว่ามันคืออะไร เท่ากับว่าภาพที่เราเห็นนี่มันกลายเป็นมิวสิกวิดีโอนะครับ มันคือการบันทึกภาพของจริงครับ เขาต้องทำงานพร้อมกันสองอย่าง ปกติเขาไม่ทำกันนะครับ เวลาบันทึกเสียงอยู่อ่ะเขาไม่บันทึกมิวสิกวิดีโอไปด้วยนะครับ มันทำลายสมาธิคนทำงาน เขาต้องทำเพลงให้เสร็จก่อน แล้วจะมาแบบ lip sync เพื่อจะบันทึกทำภาพไปเบื้องหลังอะไรกันปลอมๆเนี่ย ค่อยทำกันอีกที แต่อันนี้ไม่ได้ คุณมีโอกาสแค่คืนเดียว ก็คือคืนของการประกาศรางวัล American Music Award ทุกคนจะมารวมกัน บันทึกทุกอย่างให้เสร็จ จะเป็นลายท่อนเดียว จะเป็นคอรัสอะไรก็ตามแต่มึงต้องเสร็จคืนนั้น ถ้ามึงไม่เสร็จคืนนั้นไม่มีโอกาสแล้ว มีเวลาแค่ตอนนั้นไอ้ไมเคิลแจ็คสันกับ Lionel Richie มี deadline ขีดทันทีครับว่าเพลงมึงต้องเสร็จก่อนวันนี้นะ เพื่อที่จะส่งเทปให้ทุกคนไปฟังก่อน ที่จะมาร้องกัน อันนั้นนะว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อันหนึ่งแล้วนะครับ แต่เรื่องที่เป็นไป ผมมาดูในสารคดี ผมเพิ่งจะเห็นว่า โอ้ไอความยากลำบากของการเอาไอ้ยอดมนุษย์เหล่านี้มารวมกันเนี่ยโอ้เป็นผมผมทำงานกับคนธรรมดาดีกว่าว่า <laughs> คือสามสิบกว่าอีโก้รวมกันอยู่ในห้องห้องเดียวเนี่ยโอ้ไม่ไหวเหมือนกันครับ สารคดีถ่ายถ่ายทอดให้เราเห็นบรรยากาศนี้ครับ บรรยากาศที่ตึงเครียดมาก มันมีคำหนึ่งที่ Quincy Jones พูดระหว่างการบันทึกเสียงว่า ถ้าเราทำงานแบบนี้นะทำงานแบบมีไอ้คนแบบ super creative อยู่ด้วยกันเยอะๆอ่ะอย่าให้มีใครพูดประโยคนี้ขึ้นมานะ ประโยคที่ว่า I'm not quite sure but how you, you how do you feel with this คือผมไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่คุณรู้สึกยังไงกับไอเดียนี้ อย่าพูดอันนี้ขึ้นมา ถ้าคุณพูดอันนี้ขึ้นมานะ มันจะมีอีก สามสิบ กว่าไอเดียนะครับ เข้ามาทุกคนมีมุมของตัวเอง อยากจะนำเสนอไอเดีย เพื่อที่จะแบบปรับเพลงไอ We Are the World เนี่ยไปเป็นเวอร์ชันของตัวเอง แล้ว Quincy Jones บอกว่ามันทำงานยากมากครับ คือมันจะไม่เสร็จครับ ทุกคนก็จะถมอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเต็มไปหมด ซึ่งพอถึงเวลาบันทึกเสียงจริงอ่ะ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ แล้วผมรู้สึกว่าแบบ ขนาดนี้มันเกิดขึ้นมาหลายสิบปีที่แล้วนะครับ การที่เรานั่งเป็นสักขีพยานดูสารคดีอันนี้อยู่ แล้วมันเกิดเหตุการณ์เช่น ทุกคนกำลังร้องคอรัสกันอยู่นะครับ สามสิบ กว่าคนน่ะ อยู่ในห้องห้องเดียวกันน่ะ ร้องคอรัส We are the world We are the children ร้องไปพร้อมๆกันเนี่ย แล้ว Stevie Wonder อยู่ๆบอกว่าอ้าขอโทษนะครับ ผมว่าเพลงเนี่ยมันควรจะมีสักท่อนหนึ่งที่เราร้องเป็นภาษาสวาฮีลี ซินดี้โลเปอร์ก็ถามหันมาภาษาอะไรนะ ภาษาสวาฮีลีร้องว่ายังไง แล้ว Stevie Wonder ก็ร้องให้ฟังครับ อะไรก็ไม่รู้ตูตูอีตาอีบา อะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาแปลกๆนะครับ คนก็ทำหน้าแบบฮะสตีวี่ร้องยังไงนะ Stevie Wonder ก็พยายามจะร้องให้ทุกคนร้องไอ้ภาษาสวาฮีลีนี้ให้ได้นะครับ ในขณะที่ก็เกิดเริ่มเกิดม็อบตามจุดต่างๆ ว่าร้องทำไมวะภาษาสวาฮีลี ใครมันจะฟังวะ ไอ้ประเทศที่เรากำลังจะช่วยเนี่ยแอฟริกาพวกเนี่ยไม่มีใครพูดสวาฮีลีเลย แล้วทำไมสตีวี่อยากให้ร้องภาษาสวาฮีลีวะ Lionel Richie บอกหน้าที่ของแกในคืนนั้นก็คือแกต้องไปคอยสลายม็อบตามจุดต่างๆ ในห้องที่ทุกคนกำลังร้องคอรัสอยู่นะครับ เดี๋ยวคนนี้ไม่เห็นด้วย <laughs> แล้วอยู่ Stevie Wonder ก็อยากให้ทุกคนร้องภาษาสวาฮีลีทำไมก็ไม่รู้อย่างเงี้ย กว่าจะแก้อันนี้ได้ซึ่งเป็นอันเดียวนะครับ ซึ่งเป็นอันเดียวกับเหตุการณ์หรือมีนักร้องบางคนเมาอย่างเงี้ยครับ ระหว่างระหว่างร้องเพลง Lionel Richie บอกอัลฟาอัลจาโรอัลจาโรร้องท่อนหนึ่งเป็นท่อนโซโล่ด้วย ร้องไม่ได้จำเนื้อไม่ได้ เพราะว่าเอ่อ Lionel Richie บอกอัลจาโรอยากจะเฉลิมฉลองก่อนที่งานจะเสร็จ เขารู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นเอาไวน์มา แล้วมีก็กินไวน์ไม่เลิกครับแล้วก็ร้องไม่ได้ ร้องผิดร้องจำเนื้อไม่ได้ เมาคือนี่คือแค่ส่วนเดียวที่ในสถานการณ์ที่แม่งวุ่นวายมากครับ แล้วก็สนุกมาก บันเทิงมาก กลายเป็นจุดที่แบบ เออว่ะเราไม่เคยคิดถึงเลย ว่ามันจะมันมันคนมันเก่งๆทั้งนั้นน่ะมาอยู่ในห้องเดียวกันน่ะ งานมันควรจะราบรื่นไหมเออเราไม่รู้เรื่องนี้แต่ Quincy Jones รู้เรื่องนี้เต็มอกนะครับ เพราะก่อนจะเข้าสตูดิโอเนี่ย Quincy Jones เอากระดาษติดหน้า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 สตูดิโอครับ เป็นลายมือตัวเอง เขียนว่า check your ego at this door <laughs> เอาอีโก้ตัวเองอะไว้ตรงนี้ แล้วข้างในค่อยว่ากัน เขาจัดแจงเขาเขารู้รายละเอียดพวกนี้มากครับ เขาจัดแจงกระทั่งว่าเขาบอกว่านักร้องพวกนี้นะ มันจะมันจะพองตัวมากอะถ้ามันมีผู้จัดการมีคนที่เป็นแบบลูกน้องสมุนอะไรอยู่ใกล้ๆตัวเยอะๆเนี่ย แต่ละคนจะรับมือยากมากดังนั้น ข้างในห้องจะไม่มีของพวกนั้น จะมีแต่คนนักร้องอย่างเดียวอยู่ในนั้น นอกจากนั้นที่เล่ามาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นครับ นอกจากนั้นมีอีกเยอะไปหมดเลยครับ กับการบันทึกเสียงที่แบบนี่ตีสี่แล้วนะ เรายังไม่ได้ท่อนนี้อีกเหรอ ท่อนนี้เราจะให้พรินซ์ร้อง พรินซ์จะมาไหมเนี่ยคืนนี้ <laughs> แล้วพรินซ์ไม่มาเราจะทำยังไง ไอ้พรินซ์โทรมาบอกมาได้ครับ แต่ว่ามาโซโล่นะ โซโล่อะไรเพลงเราไม่มีกีตาร์โซโล่ไม่ใช่เหรอ แล้วพรินซ์มันจะมาโซโล่ทำไม เราจะให้มาร้อง เราจะให้มาร้อง duet กับไมเคิลแจ็คสัน คุณพรินซ์ร้องกับไมเคิลแจ็คสันนี่เป็นปรากฏการณ์นะ วุ่นวาย วุ่นวายมากครับ ไอ้ Bob Dylan ร้องเพลงไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้ผมผมอึดอัดมากนะครับ ผมเรียนตามตรงในการดูอ่ะ ผมเองเป็นแฟนเพลง Bob Dylan แล้วผมก็รู้ว่า Bob Dylan เป็นนักร้องสไตล์ไหน Bob Dylan เป็นคันทรีเป็นเป็นโฟล์กโฟล์กแบบเหมือนแบบ น้อยชิ้นมากนะครับแล้ววิธีการร้อง Bob Dylan ก็ไม่ได้เป็นแบบ ผมชอบใช้คำว่าไม่ได้เป็น vocalist นะครับ ไม่ได้เป็นศิลปินแบบนักร้องเสียงทองอ่ะ Bob Dylan มีสไตล์ในการร้องของตัวเองที่ประหลาดประหลาดอ่ะซึ่งไม่น่าเข้ากับคนอื่นได้นะครับ ขนาดตอนฟัง We Are the World เฉยๆ ยังรู้สึก Bob Dylan แปลกๆเลยครับ โอ้โห พอไปอยู่ในห้องอัด แล้วเขาคอรัสกันอยู่อะแล้วกล้องมันก็จับ Bob Dylan นะครับ เราเห็นเลยว่าป๋าเราเครียดมากเลยครับ คืองึมงำงึมงำไม่อ้าปากเลยอะไม่รู้จะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน แล้วดูแล้วเครียดแทน Bob Dylan <laughs> ไม่ยิ้มป๋าไม่ยิ้มเลยสักนิดนะครับเออเห็นใจแกมากเลยอะแต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องส่วนของแกที่น่าสนใจเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็น moment ที่โอ้โหโอ้นี่อัจฉริยะก็ทำงานกันแล้วมันแบบ มันออกมากลายเป็นแบบนี้เว้ย เจ๋งมากๆนะครับ วุ่นวายวายป่วงมากๆครับ แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วความวุ่นวายที่ว่าเนี่ย มันก็จบลงและกลายเป็นผลงานเพลงที่วันที่ทำก็เป็นประวัติศาสตร์ครับ สุดท้ายเพลงก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ครับ สารคดีตัวนี้เนี่ยทำให้ We Are the World กลับมาติดชาร์ตเลยนะครับ กลับมากลายเป็นแบบกลายเป็นเพลงแบบติดอันดับเลยอะแล้วก็มันเป็นอย่างที่Lionel Richie พูดในสารคดีตั้งแต่ตอนแกแต่งเพลงเพลงนี้กับไมเคิลแจ็คสันครับว่าเรากำลังสร้างประวัติศาสตร์กันไมเคิล เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันจะกลายเป็นเป็นประวัติศาสตร์จริง ๆ สุดยอดครับ ฟังแล้วก็สุดท้ายก็ต้องไปกลับไปฟัง We Are the World อีกรอบนะครับ We Are the World มีการทำมาอีกหลายๆรอบนะครับ แต่ว่าฉบับนี้เป็นฉบับที่คลาสสิกที่สุดอันหนึ่งนะอ่ะลองไปดูกันนะครับ ถ้าไม่รู้จักศิลปินอยากรู้เหมือนกันแหละว่าถ้าคุณไม่รู้จักใครเท่าไหร่เนี่ยผมว่าก็น่าจะพอดูได้ครับ แล้วก็ถือเป็นโอกาสที่ดีด้วย ที่จะได้รู้จักศิลปินระดับตำนานหลาย ๆ ท่านซินดี้โลเปอร์อย่างเงี้ยคือเขาเลือกซินดี้โลเปอร์เนี่ยเขาไม่เอามาดอนน่านะครับณวันนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นมาดอนน่าเหมือนกันนะแต่เขาเอาซินดี้โลเปอร์เออทำไมก็ไปลองดูเออมีแล้วมีอีกหลาย ๆ มุมที่ยังไม่ได้เล่าครับ สนุกมากนะฮะอะลองไปลองไปดูก็แล้วกันนะครับสำหรับ The Greatest Night in Pop นะครับทาง Netflix นะครับสารคดีเกี่ยวกับวงการดนตรีที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ